เงียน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 
อ๋อ ดูวอลไหนกันพี่ ดูทำอะไรกัน พี่ก้าวทำอะไร
โอ เอ็ม ที แต่ไมเบบี้มันหิว
เออ
<coughs> มันหิวกลับมาไวจังวะ
stream ให้ด้วย
อะ
stream ให้ดูด้วย จะไปขี้ เราดิสในมือถือ
ไอ้แค่เบบี้เล่นแบบ มานาเลยอะเกิดมาก็อี ทั้งที่โต มาก็อี เทียหมด
อืมได้ดูดกลับ อืมตรง
เบบี้แบบห่วงเสามากอะเกิดมามีมานาถ้ามีตัวเข้าคืออี สนเลย
อืม อีเอาดูดอะอีเหี้ย ไม่ได้ใช้มานานเลยเดียว ได้
แข็งจัดเลยเข้าเข้าวันมอไม่ได้เลยเอ้ยเข้าเบบี้ไม่ได้เลย
มึงดูกลางดิยืนเล่นซะระยะหมดโอเวอร์ขนาดนั้นเข้าไหม
มันเล่นเล่นดีนะ เวลา เวลาตัวกันมันตายมันยืนตัวบุกยืนครบไว้ให้ก่อนเลย
แต่สังเกตอะตัวกันเขาจะเล่นตรงระยะโอเวอร์ไม่ถึงเสาแล้วก็ เวลาตัวบุกเกิดมา
อืม
แล้วมีมานาแค่แค่อีทีเดียวอะถ้ามีตัวเข้าแม่งอีทิ้งก่อนเลยไม่ห่วงมานาเลยอะ
อืม
อันนี้คือข้อแบบข้อดีเลย
อืม ดูดิเมื่อกี้อีตัว อะไรนะ ชื่ออะไรวะ จามารี่อะไรน่ะ
วันมอหลุดชุดนี้โคตรเยอะเอ้ย
อื้อหือ นี่หลุดกลางไม้อะ
จริง
เออ
ช็อตเดียวเองอ่ะ
ใช่ โอ้โห
ที คือแบบ
เขา
โคตรแรง
ซื้ออะไรนะซื้อมาทุบจนอะไรนะจนหมดเลยอะเฮีย
แต่ ก็ทุบสวยแต่จังหวะเขาอีก่อนไง
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบ
เขากดอีย้ำๆเลยมั้งเฮีย
ยาเลือดอะ
แต่แต่มันแม่นจริงนะเบบี้อ่ะแม่งตัดแม่นจริงนะ
ตัดแม่นมากจับแม่นด้วยขนาดว่าจะอีอีกทีหนึ่งอะของหนูอะยังอีไม่ได้เลย
กดยกนะ
เดี๋ยวพี่รอดูลัมเบิร์กเดี๋ยวลัมเบิร์กเปลี่ยนเป็นจูโดตัดแม่นๆของเขาบ้าง
เฮ้ย
เปลี่ยนไปทั่วเลยไหนบอกจะไปซิด
อ๋อเปลี่ยน จะไปซิจะไป
คิดเหมือนกัน
ไม่เห็นมัน
ดูอะไรเดี๋ยวเราอะ
เห็นตัวกันมันเล่นจูโดอะ
ดูโดโหดสุดแล้วเบียร์
ใช่ตัวการโหดสุดแล้ว แต่ว่าต้องไปหัดนะ
แต่ของมันต้องเป็นของแบบ
แต่แต่มันต้องแต่ต้องแม่นจริงๆนะต้องเก่งจริงๆนะจูโดอ่ะ
ใช่ใช่ ที่ต้องเล่นพีพีเยอะๆอะ
เพราะมันระยะมันสั้นอืม
ใช่
ระยะมันสั้นอ่ะมันต้องเล่นดีๆต้องต้องต้อง
อืม
ของเบบี้เยอะจังวะไอ้เฮีย
กะเก่ง
ใช่เยอะมาก
มึงดู
เกินเลยวะไอ้แต่ของมันมอไอ้ของมันมอโลกเลยเลยบ้านนะ
เหมือนของเรานั่นแหละโล่งเลยดอกโดนเขาเอาไปหมด
เออ
ไม่แล้วเมื่อกี้อะคอแล้วนะเพราะว่าของหลุดไปบนนะ ตัวตรงกลางมันก็อยู่ไม่มีใครไปโอเวอร์เลย
อีทิ้งเลยอะ
late game ละ late game ละตายนานละทำนี้ตายนานละ
ถ้าต้อง
เข้าไม่ได้ลังเลข้างล่างลังเล
ต้องจบ damage ให้ได้อะ
อืม ถ้าตอนนี้เข้าไม่ได้คือเรียบร้อยเลยนะ
ถ้าจะเอาชนะใช่ใช่ ต้องเอาจังหวะ
เพราะตอนนี้ใครใครตายคือแบบเกิดช้าเลยแหละ เนี่ยแม่งอีทิ้งเลยอ่ะ
ใช่ อีทิ้งตัดไง
อืม อืมที่ที่ยิ่ง late late game ถ้าอีเคลียร์ได้เลยนะมันยิ่งดีนะเพราะว่ายิ่งเคลียร์ปุ๊บมันมันจะเกิดช้าไง
ดูดิเหี้ยแยะเหี้ยเนี่ยเนี่ย
อีเคลียร์เลยไงเพราะอีเคลียร์ตอนนี้มันเกิดช้าสิบหกสิบเจ็ดวิอ่ะ
ใช่
แปดวิอ่ะยิ่ง late game อ่ะ ดับเบิล ก่อนร้อย อุ้ย
ยังไม่จบอ่ะเพลง
แต่กัน กันเลนเบบี้มันแน่นแล้วซุปมันเล่นสบายมันเลือกเดินช่วยได้เลย มันไม่ต้องมาห่วงว่าแบบใครจะอีเข้ามาวะ
ทางยก แต่ยกหลุด
บนมา โอ้ ไอสู่ไปอี
โอ้ดอกมี
อุ๊ย
อีไฟ
เป็นทิกมาเรียบร้อย
สวยจัด
เป็นทิกยก เรียบร้อยโดนโถม
ข้างหลังบ้านเบบี้คือยิงอีเคลียร์หมดเลย
คู่นี้มันสูสีกันดีจริง
ตบแม่งเลยใคร
เหี้ยแล้วเขาถือยาคนทั้งยาคนยาเสาเลยเถื่อนจัดเลยพี่
ช็อตนี้โดนอีเคลียร์ไอ้เหี้ย
ตอนดูแล้วตอนนี้วันมอคืออย่างเดียวคือต้องรอชุดเดียวเลยอะโถมชุดเดียวถ้าไปทีละคนสองคนเข้าไม่ได้แน่นอน
ใช่ต้องรอเข้าให้ได้อ่ะ
เนี่ยเข้าไม่ได้แน่นอนอะถ้าไปทีละคนสองคน แล้วเดี๋ยวเบบี้รออีกสองคนบน
แต่โดนยิง
ไอ้ตูคนเดียวปวดหัวเลยบอกให้ ไม่มีดูดเล่นด้วย
มีอีด้วยแล้วไม่มีอีด้วยไอ้เหี้ย
เออหูยเข้าบั๊ก เนาะทีเดียว ไม่มีดูดเลยแล้ววันเบบี้ยืนถือดูดหมด เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่บุกบุกโถมแบบช็อตเมื่อกี้จบแล้ว
เอ้า แล้วหลุดไง
ไม่ ตายไม่ตาย
ร้อย
อยู่ได้เหล่าอะนะ
ทันไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
แตกหมดบ้านเหรอเฮีย
อันอยู่
หลังบ้านแตกหมด
เมื่อกี้ดีนะดันออกได้ลูกนึงป่ะหรือว่าไม่ดาเมจไม่เข้าแค่ใจหายแวบเลย
ใช่มันดันมันดันออก
แล้วกลางโล่ง
ตายตายกันหมดเลย
ก็เนี่ยใครใครถ้าหลุดเข้าได้ก็คือ
ผมว่าวันมอต้องหลุดอย่างน้อยสองคนขึ้นอ่ะ
ฆ่าทิ้งเลย
แต่ถ้าเป็นพี่ที่คนเดียวนี่ก็มีมีมี
ฆ่าเลยเออ
เนี่ยมันต้องโถมแล้ววันมอเนี่ย
ต้องรอเพื่อนแล้วอ่ะ
เพราะเขาตายเยอะอะ
รอโถมทีเดียวใช่มันเข้าเนี่ยเนี่ยแล้วเจอเพชรเรียบร้อยเพชรจิก
เข้าไม่ได้เลย
ไม่มีดูดเล่นอ่ะเล่นยาก
โอ้โหโดนอีเชียไปเลย
กันอ่ะ มาแล้ว ไอ แอม เซเว่น มาบนมาอีก
โอ้โห
บึ้ม เรียบร้อย อีกทีเดียว
เดี๋ยว
ครบ เออ
มาแล้วฮันโดบึ้ม
แล้วล่างหลุดไหม
เหลา เหลา
จบ
เรียบร้อยอู้ปิกาจูโดน ไม่ได้แล้ว
จนนาทีสุดท้ายเลยอีดอก
ผม
ยิงเออ
มามิงมาทำไงนี่ไงอีเคลียร์เลยนี่ไงจบเลย
เคลียร์เลย
เฮ้ยมันก็อันนั้นอยู่นะ
ไม่ทันแล้ว
ฮิวสู้ได้อยู่นะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดอะคิงอีอีดอก
โห
เออไปฮิว
ฮิวสู้
ถ้าอีกถ้าอีก
สู้ไป
ต้องฮิวสู้แล้ว
สักสองคนน่ะ
โอ้แต่เบบี้เบบี้ก็เหลา
แต่น่าจะตายหมดอะ โอ้
ฮิ
เหมือนกัน
โหต่างคนต่างตายเรียบร้อย
วสู้ฮิวสู้
เรียบร้อยเรียจูมา
เรียบร้อยอีกระจูยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รอ
จัดอะ
เออสนุกดี
ใช่ใช่
เบบี้เล่นดีจริง